สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Dragon Nest นะครับ
เมื่อกี้มันถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งครับ
เป็น
แล้วมันบอกมันลืมกดถ่ายนะ
<laughs>
มันตีนนะฮะ
โอ้ มีสิข้าจะมารับ
เนี่ยนะ
quest ไงเล่า
ผมได้ quest มา
นี่
สอง quest แล้วนะ
level up อีกแล้ว
คนแรกก็ผมเวล4แล้วนะ
เหรอ ผมเวล4เหมือนกันแหละ
เรากำลังหาคนที่จะมาช่วยกันรักษาความปลอดภัย
จริงเหรอ คนนั้นคงเป็นแกแล้วสินะ
เกินตีน
เราจะสู้จนกว่าความสงบสุขของหมู่บ้านจะกลับมาอีกครั้ง
ไปหาโรซ่ากันเอ้ยโร ซ่าหรือว่าอะไร
ไม่รู้
ถ้าเป็นโรซ่าก็ซอสมะเขือเทศตาโรซ่า
ไปเข้า warp ดีกว่า
คุณอยู่ไหนครับ
นี่อยู่หน้า warp เลย
ไปเข้า warp ไหนครับหน้า warp ผมไม่เห็นนะครับ
เกมนี้ก็ NPC เป็นภาษาไทยนะครับ ภาคไทย
ไหนครับผมไม่เห็นคุณอยู่หน้า warp ครับ
นี่หน้ามึงเนี่ย เข้าไปเลย
โอเคเข้าไปครับ
ก็ระบบก็ดีนะ เป็นมุมมอง3มิติ
คุณรับ quest อะไรบ้างครับลืมถาม
ไม่รู้อ่ะ เยอะแยะเลย
ผมรับแค่2 quest ครับมันมี2 quest ได้รับผมก็รับ 2 quest
เหรอของเขาเพียบเลยอ่ะ เฮ้ย เก็บ
ผม
ไปทางไหนวะเนี่ย เอาทางนี้
quest หนีจากอะไรคาทาคอมอะไรเนี่ยนะครับ
เหรอ
นะฮะ
เออ ทำไปเถอะ เฮ้ย ทางไหน
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
โอ้โห มืดเชีย เฮ้ย จะพ้นอะไรอ่ะ อ้าว กับดัก monster ถูกยกเลิก อะไรวะ อ้าว เลเวลมากกว่า5อีเลว เฮ้ย เข้าไปในนี้ก่อน ของเขามี quest ในนี้
เดี๋ยวนะเราก็ต้องช่วยเขานะครับ
ระดับอะไรดี normal ดีกว่า จะได้ง่ายๆ ยากขึ้น โอเคไหม
แต่คุณครับ
โอเค
ใช่ครับ คุณไม่มีคุณมี quest แต่ผมไม่มีครับ
ยอ เก็บก่อน <laughs>
เฮ้ยบอสมา
เฮ้ยเช้ามา ยอยอ นี่สาด skill มั่วตัว มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ เฮ้ย ได้ถุงมือ อุ้ย ได้ธนู อุ้ย ได้อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเชี่ย ตีกูหาพ่อหมอแดกคูล่าอุ้ยเนื้อ
นี่ กลับ
โอเคนะอันนี้ผมก็ไม่ได้รับ
เฮ้ยเก็บก่อน
quest นะครับ
มันบอกให้ค้นหา
ผมบอก
Special Flank อะไรไม่รู้
ของผมมันเขียนว่าจงเก็บอะไรนะ10 house feet อะไรนี่แหละครับ
เหรอ ก็คุ้มค่าอยู่ทีเดียวนะสำหรับเกมนี้2ปี รอแทบตาย เฮ้ยของ
มากกว่า 2ปีนะครับมากกว่า2ปีสาเหตุก็คือต้องรอนะครับเฮ้ยดับไหม
<laughs> เฮ้ย โด
จอมโจรโดวาคิงโดวาคิง
เฮ้ย ถีบขาคู่
เฮ้ยโด
เฮ้ยเฮีย
บอกแล้วนะเกมนี้คุณจะรับเป็นบทจอมโจรโดวาคิงนะครับ
อ้าว
เออของโอดาบใหม่ครับเลเวล5ครับ
เอาไปทางไหนแล้วทางนี้ไหม เฮ้ยจะกดมาทำไมเนี่ย
ใครครับ
<laughs> กูนี่แหละเฮ้ยฆ่ามัน แกตัว
ยาลานิโก
ย่า
มาทุบ
นี่
Running fist โอ้ ย่อ
ย่า ย่าย่า
ทีบ
อี อี
This is Sparta
อีโอ้คอมโบ
เก็บของครับ
เฮ้ยเพชรเพชรเพชรเฮ้ยเพชรเพชรเพชรแน่ไม่ได้แดก ไม่ได้ ไม่มีทางอะ
ผมได้อะไรไม่รู้ครับมันเขียนว่าอะไรเขียวๆเนี่ย
รออ้าว
ได้ถุงมือนะฮะ
จงคุยกับใครวะ เข้าไป
ผมไปส่ง quest 2 quest แล้วนะครับ
เอือกเจอบอสไอเหม็นปาก
เมื่อกี้เราเพิ่งสู้กับมันเมื่อกี้นะครับก็คือคุณตอนคุณคิลคาวไม่ได้ถ่ายนะ
เฮ้ยชั่ว เฮ้ยอย่าเอื้อ เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยกระโดดทับ อุ้ย
โอ๊ยเหี้ยท่าอะไรวะ
อุ้ย เจ็บ เจ็บว่ะ อย่าอย่าอย่า นี่นี่เฮ้ยของ
โดนหมัดซอยตั้งเว้น
แวนโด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 เฮ้ย
กด F เชี่ยโด
ยอมรับ โดโดอ่ะโดไม่ได้โดได้แล้ว
เฮ้ยโดเนื้อ กดตัวจีนะเพื่อหันหลังอย่างรวดเร็ว
จริงเหรอ
ตากล้องรู้ยังกดตัวจีเพื่อหันหลังอย่างรวดเร็ว
อ๋อขอบคุณที่บอก
ผมก็ไม่รู้นะตอนนั้นผมกดตัว F เก็บโดของอยู่แล้วผมไปกดตัวจีนะ
โปรดสอบเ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 บโปรดตรวจสอบ นี่ ได้เท่าไหร่ได้เอกแล้ว
เฮ้ยคุณหมุนตัวยังไงครับคุณหมุนตัวยังไงครับ
ไม่รู้ดิ
ที่หมุนดาบเมื่อกี้ครับ
ไออันไหนอันนี้ ดูดิใครจะได้
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยผมได้เดียวคุณ
ไอ้เหี้ยได้เหมือนเดิมอีกแล้ว
<laughs> อุ้ยได้ไอ้โอ้โหสีเขียวๆเซ็งอ่ะ
กูว่าเซ็งกับมึงอีกอะไรเนี่ย
กดออกจากดันเจียนเลย เฮ้ยเวล5แล้วไปตรงนู้นดีกว่า
เป็นยังครับผมมี quest อีกอย่างหนึ่งครับผมต้องไปทำให้ได้ครับ
นี่
ไปไหนผมขอใส่ของก่อนนะครับ
ใส่ของใส่ของ เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอเคนะ เฮ้ยไปไหนใส่ถุงมือใส่ถุงมือ ถุงมืออีกอันหนึ่ง
ต้มหูอุ้ยขวานใหม่อุ้ยเท่
อ่ะ
เท่เลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใส่เลย อันนี้ความยาก magic อันนี้ความยาก magic attack 19 19เหมือนกันไม่เป็นไร อันไหนเนี่ยอันนี้เวล5ใส่ไปเลย ชุดเวล5โอเค แล้วก็ถุงมือ ใส่ นี่ Defense
โอ้ผมได้ธนูด้วย
Defense ผมได้ขวานใหม่อ่ะเอ้ยแหวน เฮ้ยปลดผลึกแมวไม่ใส่
ผมจะได้ผมสวมหน้ากากแล้วนะ
เฮ้ยสร้อยใส่
คุณสวมหน้ากาก
เฮ้ยแหวนใส่ไปเลย เฮ้ยหน้ากากนี่เท่ไหมอ่ะ ดูควาน
ไม่อะไม่เห็นหน้ากากเลยอะ
อะไรอต้องตักตั้งค่ามั้ง แสดงของบน แสดงแถบ อยู่ไหนวะแสดงอ้าว อะไรวะ
โอเคนะผมได้ดาบใหม่ครับ
แสดงแถบสถานะแสดงฐานะอะไรวะ แสดงแถบสถานะของปาร์ตี้
<laughs>
เจ้าตลกอะไรเข้าไปเลยอุ้ย โดนพิษด้วย easy พอเดี๋ยวตาย โอ้ไปสู้กับไบซัน อยากเก็บ เฮ้ยเปิดสวิตช์ก่อนแล้วจะประตูจะเปิด อ้าว มาเลยโอ้โหฟันทีเดียวตายเลย
ตัง
ไก่หลับ
เออไก่ละไปอ่ะ
ประตูเปิดแล้ว เฮ้ยสวิตช์เอ้ย มึง เฮ้ยกดไงเนี่ย อ้าว กดไม่เป็น <laughs> กดไม่เป็น
F ครับ กดตัว F หรือเปล่า
ไม่รู้เก็บ F เก็บของมั้ง
อ๋อต้องฆ่า monster ให้หมดก่อนนะ
โอเค
แล้วสวิตช์คันโยกสามารถใช้งานได้แล้ว
เฮ้ยข้าทุบเองอ่ะ
ของแม่งโดไม่มี กูโดเองอะ
อุ้ย เยอะ
คุ้มค่ากับการรอนะ
เฮ้ยกิ้งตัวไง
นี่ฮะกดชิปแล้วก็ไปข้างหน้า
เฮ้ยเจ้า
ไอ้เหี้ย
นี่คอมโบ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตาย มึงทำไมไม่ตาย
เฮ้ยอ้าว เฮ้ยทุบเอ้ยอ่ะตัง เข้าไปเลย เฮ้ยตัง เข้ามา
กูไม่ได้ตังเลยนะไอ้ตากล้องแม่งโดอยู่ได้
<laughs>
มึงได้ดาบไปกูได้ดาบนะครับ
เฮ้ยเก็บ เฮ้ยพุ่งไม่ได้คันโยกคันโยก นี่ เกมนี้กราฟิกก็โอ้โหสุดยอด
เสียงภาคภาษาไทยด้วยนะฮะผม
ใช่
ก็ชอบตรงนี้แหละ
เอ้ยเจ้าเป็นใครอ่ะ นี่ดูโห
เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
จริงเหรอ
สองตัวเนี่ยประกอบกับใหม่ละ
อุ้ยโดไม่รู้อะตีไปก่อนโดก่อน อ่าฮะเสร็จแล้ว โอ้ย
อุ้ยของโด
นี่เจ้าบังอาจ
เหี้ย
เจ้าบังอาจโอ้โหลิ้นชักพัง
หมัด นี่สินะพลังของข้า
เฮ้ยเขาฟาดเมื่อกี้เฮ้ยทุบ
เมื่อกี้กูฟาด
นี่
เมื่อกี้กูใช้ทำให้ตายกดใช้ skill ครับกดหนึ่งครับ ไปครับคันโยก โยกเรียบร้อยครับด้านหลังแล้วเหรอครับด้านตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มันตามลูกศรไป
แล้วลูกศรอ๋อลูกศรเออใช่ลูกศร นั่น
เฮ้ยโดก่อน
โอ้ พ่อมึงตาย
โอ้ แกทำข้าเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เปิด ไม่ได้เปิดอาวุธเลย
แนะนำให้อย่ามาเล่นกับคุณคิลเลอร์คลาวนะครับเพราะแม่งจะโดของคุณหมดอุ้ยเพชรโด
<laughs> เฮ้ยเพชรเฮ้ยโดเฮ้ยโดเนื้อโด
โดโดตัง
โดโด กอบบินกอบบินเฮ้ยโด
เฮ้ยโดตัง
ลิ้นชักหนังสือเราต้องพังซะก่อน
กดเลขหนึ่งก็จบแล้ว
นี่ เปลือง นี
มันมาแล้วมันมาแล้ว
่ ฆ่ามัน มาเดี๋ยว
เอ้ยผมกินยาทำไมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอะ
เงินโด เงินกู
เฮ้ยอะโอ้ย โยกมัน
เชิญโยกแล้วครับผมไปครับ
ดันเจียนยาวจังมาแล้ว นี่เจอบอสแล้ว
กดถ่ายคลิปอยู่ไหมครับ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เฮ้ยเบบี โอ้โอ้
โลส
แอะกินปากเหม็น
โล ค่ะ มิโนทอร์นี่วะ
อุ้ย ช่วยข้าด้วย
เขาใช่
ข้าเหม็นปากอ้าว
<laughs>
<laughs>
มาแล้วมาแล้วไอ้นั้นมาอะไรนะ
โล โอ้โหแม่งกระเด็นเลยเก่งกว่ากูอีก
มึงเก่งนะมึงเก่งนักมึงเก่งนัก
เก่งกว่ากูอีก
เฮีย
โย อ้าวอีโรถไปไหนแล้ว
ก็
<laughs> โย
ตายหาแล้ว
อู้ไม่สะเทือน อู้ นี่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 เฮ้ยยาแอะ ช่วยกูก่อน ช่วยด้วยเอือกลุกไม่ขึ้น
เฮ้ยกูไม่ดื่ม
เฮ้ยยายา
ยาทำไม
เฮ้ยชนเฮ้ยชน
เอ้ยมัด เอ้ย
ลุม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  เฮ้ยไรเดอร์คิกนี่
มัด
ยอยอยอ
เฮ้ยเตรียมตัวโด
เฮ้ยโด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 อย่างรวดเร็วโอ้ยเหม็นปาก เหม็นปากอ่ะอีเหม็น
ตายหาแล้วเหรอ
เก็บดาบ
ผ่านนั้นเจียนใน8 นาที
บ้า
ไอ้เหี้ย
ไม่ธรรมดาโอ้ย SS
XS
ไม่ธรรมดานะเนี่ย เฮ้ยกองอันแรก
ไอ้ยะ กล่องอะไรวะ อันสอง
เฮ้ยได้ทอง
เหมือนเดิมอีกแล้ว
ได้ทองวูเฮ้ย
ทำไมมันเหมือนเดิมอีกแล้ว
นี่ เทพเทพได้เมจิกเลย
ทำไมมันเหมือนเดิมอีกแล้วไอ้เคนตักกี้ชิคเก้นยังไม่เหมือนเดิมเลย
กดออกจากดันไปทางเข้าดันเจียน
ครับ
โอเคไปไหนต่อ
แล้วมาคุยกับคนคนหนึ่งครับ บุคคลคนหนึ่งนะครับมาหนึ่งครับมาทำ quest กับผมครับ quest ของผมอยู่ตรงนี้ครับ
เออ
เนี่ยเดินไปเรื่อยๆครับ
อยู่ไหนฮะ
quest ของผมอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงชาโดอะไรเนี่ย
เข้าไปอีกรอบหนึ่งเหรอ
ครับ
ระดับ normal ไปเลย
ตามใจครับ แล้วแต่
เอ้ยเก็บ เยอะ
ผมต้องเก็บอะไรไม่รู้นะครับ10 อัน
ของเขาไม่มีนะ
เพราะฉะนั้น
quest ในแน่แต่ก็เดี๋ยวช่วย เฮ้ย
คุณอย่าโดนะของอะไรตกคุณอย่าเพิ่งโดนะครับ
ย่อ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเรียกกำลังเสริมเหรอแกเรียกกำลังเสริมเหรอลังเสริม
หืม
เฮ้ย แกเรียกกำลังเสริมใช่ไหม แกเหรออ้าว
กลับมาแล้วเฮ้ย
ไอ้หมวก โดก่อน เฮ้ยกางเกง โด เฮ้ยยังไม่หมดอีก นี่
ผมต้องเก็บอะไรไม่รู้ครับไม่ได้ 10 อันนะ
เฮ้ย นี่กระโดดทับขี้แตก
ไปนะครับถ้ามีของอะไรอย่าเพิ่งเก็บนะครับ ผมต้องเก็บไปได้10 อันอะไรนี่แหละ
อ่านชื่อดิเฮ้ย
อะไร ฟีดใน Shadow อะไร HOUN นะครับ เดี๋ยวผมเขียนไปให้ครับ ผมต้องหาเนี่ยครับ O เอ้ยเชี่ย HOUND โอเคนะผมต้องหาเนี่ยครับ
ไหนอ่ะ อ๋อโอเค อ๋อเฮ้ยชักดาบมาดิ เฮ้ยกระโดด ถีบขาคู่ถีบขาคู่ ได้กี่อันแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้สักอันเลยครับ
เฮ้ย ไอเชี่ยมึงเรียกกำลังเสริมหาพ่องเหรอ นี่ นี่นี่นี่เฮ้ยกระโดดทับเฮ้ยถีบขาคู่
เฮ้ยไปไหนเพชรไอ้ย เก็บของหมดเลยนะบอกว่าอย่าเพิ่งเก็บไม่เชื่อเลย
โดโด ก็มันไม่มีไอเทมที่แกต้องการอ่ะ
ถ้าเจอไอเทมแปลกหน้าบอกผมก่อนนะครับเดี๋ยวมันเป็นไอเทมที่ผมต้องการ
เอ้ย เฮ้ยมันวาร์ปได้ มันวาร์ปได้
เฮ้ย chicken
ยอ เฮ้ยยอยอกระเด็นกระดอนเลย มาเลย
นะครับ แล้วผมจะได้ของเมื่อไหร่เนี่ยผมต้องไปยกเลิก quest
ไม่ทราบเหมือนกัน
ย้ายเหมือนดากอนิกาเลย
อูแออูแอ เฮ้ยฆ่ามันเฮ้ย กำจัดตัวเรียกกำลังเสริมกัน
โอ๊ย อ๋อติดไฟร้อนแรง
ทำไมเขาไม่ติดเลยวะ ตายซะ เล่นลูกพี่มันเล่นลูกพี่มันเล่นลูกพี่มัน
ปาปาปาคิก
เฮ้ยกระโดดทิป เอื้อ
ต่อย
เออ
เอือของกด
เฮ้ยเก็บ
F รัวๆ F รัวๆ F รัวๆ
เลือกกัก
นั่นเองครับ
เฮ้ยกระโดดเฮ้ยถีบ <laughs> เฮ้ยถีบ นี่
ผมก็ยังไม่ได้ของครับ
การเป็นนักรบที่ดีนั้นต้องเริ่มจากขาของท่านต้องเป็นอาวุธ ด้วยกัน อ่ะ
ซัปเปอร์เตอร์นันเจียใน6 นาทีเอ้ย
นี่อะไรวะได้ A เฉยเลย
โหมด hard อ่ะ
เนาะเฮ้ย นี่อันนี้เลย หนึ่ง
มึงมีโปรเหรอ มึงมีโปรเหรอไปฮะ
ไม่มี
แล้วแม่งรู้ได้ไงว่าอันไหน
อุ้ยได้ลูกแก้วกลมๆเฮ้ยแกได้อะไรวะ ได้เทมกากซะแล้ว
นั่นเองนะครับ
เข้าเมืองเลยเข้าเมืองเลยไปไอเคลียร์ quest ก่อน
quest ผมไม่ไอ้นั้นแม่เคลียร์ไม่ได้นะครับไอ้ quest อะไรวะ ที่ผมเพิ่งบอกคุณไปเมื่อกี้ครับไอ้ที่เก็บอันนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงไปส่ง quest ก่อน
เดี๋ยวนะส่งด้วยคนนะครับ
อากาศดีจังนะ
จริงเหรอ นี่ complete นี่
โปรดดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
โอ๊ยอะไร
จ้าดูแลแน่เป็นเมียข้าก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ยใครโทรมา
โปรดดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เฮ้ยใครโทรมา ไม่เอาไม่รับ
ไม่ใช่ผมรอดนะ
เราจะต้องรักษาความปลอดภัยของเมืองแพรรี่ไว้ให้ได้
เดี๋ยวหลุดขี้เกียจเข้าใหม่ ไม่เอากูไม่รับ
เราจะสู้จนกว่าความสงบสุขของหมู่บ้านจะกลับมาอีกครั้ง
ไม่ มึงช่วยกูด้วยไอ้กาย กูไม่อยากรับ รับก็ได้วะ ว่าไง
อยู่เซิร์ฟไหนไว้
อยู่ไววิงอยู่ไววิง
ไว้อะไรนะ
ไววิง
ไว้เวง ไว้เวง
นี่ถ่ายอยู่นะเนี่ย
386คนเหรอเยอะจัง
ทางนี้เจ้าหมู
ไว้เวง400คนแล้วไอ้
มันอย่างนั้นแหละเมื่อกี้รอแทบตาย
ตาย
จงคุยกับ
เฮ้ย
เฮ้ยของเต็มตัวแล้วว่ะต้องขายทิ้งซะมั่งละ
ร้อยเลยกำหนดเอีย
เฮ้ยอย่าบ่นเด้หนวกหู
ไง
เฮ้ย Impact Wave ใช้กี่เท่าไหร่วะ ไปเรียน skill ก่อน
ถ้ามีเรื่องอยากจะพูดกับข้าก็ว่ามาได้เลย
กูจะมาเรียน skill
เตรียมตัวสำหรับการเรียนเทคนิคใหม่ๆแล้วใช่ไหม
ขาดขาด
ใช่แล้ว
no
อะไรวะเนี่ย Attack Power Magic Attack Power ระยะ4 เมตร
no แล้วกายอ่ะ กายไม่อยู่เหรอ ไกลอยู่ไหมไป
อยู่
อ้าวหนึ่งไม่บอก
อ้าว กายไปไหนแล้วอะ
ลาก ไม่รู้เข็มขีดแดงอยู่อ่ะ
จริงเหรอหลุดไปแล้วมั้ง
ขีดแดงจะลากเข้ามาไหม
Warrior SP ที่เหลือ ไม่รู้ดิ
ลากเข้าไป
นี่ถ่ายอยู่อันเนี้ย
ไหน
โจมตีพิเศษกระโดดเตะศัตรูข้างหลังเอ้ยยะ
เท่าไหร่ละเวล
โจมตีเมื่อศัตรูจะโยนศัตรูกลับไปด้วยก่อน
เวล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 เท่าไหร่ละ อะไปไป
ฮะ เวล5กว่าแล้ว
เวล อะไรนะ
5กว่าแล้ว
อะไรคือห้ากว่า
<coughs> เวล5กว่าแล้ว
เวลห้ากับกี่เปอร์เซ็นต์
มึงจะถามหาพ่อเหรอ
อ่า
<laughs>
เออ
ธุระอะไรกับข้าหรือเปล่า
ถามหาพ่อมึงเหรอกี่เปอร์เซ็นต์มึงยังต้องถาม
ร้องไห้ครับ
ไอ้กายหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย ชอบจริงเลย NPC พูดไทยเนี่ยเฮ้ยกระโดดนี่เมฟ
โอ้ ย เอา
เมฟอะ เดินบนรั้ว ข้อมูลตัวละคร
รอรอรอ
อะไรวะเนี่ย เสื้อผ้า เฮ้ยหมวก อันไหนดีกว่าวะ
อืม
ต้องการเลเวล10ต้องการเลเวล4 <coughs> ใส่อยู่แล้วอันนี้ Max HP Strength อันนี้ Defense Max MP ใส่นี้ดีกว่า เลเวลต่ำเกินไป
เวียนหัว
อุ๊ยอะไรวะเนี่ย ใส่อยู่แล้วกับไอ้นี้ ใส่ไปเลย อันนี้ ใส่ไปเลย นี่มี2เซตแล้ว ใส่อะไรใส่อะไร ใส่ไปเลย คือเกือบจะครบแล้ว
รายชื่อคนรอ คนรอ359คน
รอต่อไป
<coughs> มันจะอีกนานแค่ไหน
รอต่อไปอะจอร์จ
เออ
อะไรเนี่ย Defense
เออ
นี่อะไรเนี่ย
ไว้จงเลย
อะไรเนี่ย ไอเทมมันมีอะไร นี่คืออะไร ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่เชิง ไม่เอา ไม่เอา นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ no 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 Now yeah
โรเซ่คงจะสบายดีใช่ไหม
เออ สบาย เนี่ย คุยกับ NPC นุกนุก เออ
359
จงตามล่า
สุขภาพด้วยนะคะ
ครับ
เออ
ถ้ามีของที่ท่านต้องการก็คงจะดีนะคะ
เหรอแล้วเจ้าต้องการอะไรเหรอ นี่ ขายไปเลย ขาย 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 ขายไปแล้ว ขายไปเลย ขาย
quest ทำยากไหม
ไม่ยากนะ
ไม่ยากก็ ไม่ยากก็ดี
ขาย เฮ้ย ขาย
มีคนรอไม่ออกกันบ้างเลยเหรอ
เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย
ออกกันบ้างดีคนรออ่ะ
ขาย
เอา
ขาย ต้องการเวล10ต้องการเวล9โอเค
ถูกตัดอีกแล้ว no no no
ซ่อมทั้งหมด ซ่อมทั้งหมด นี่ ซ่อมไปเลย โอเค
ยินดีต้อนรับ
อือฮึ เก็บของให้หมด เก็บป้า เก็บป้า เก็บ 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 เก็บให้หมด เก็บให้หมด เก็บ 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 เอื้อ คลังเต็ม เลยเว้ย คลังเต็มอีกแล้วเหรอเนี่ย
นั่นเล่นกี่ชั่วโมงแล้วนั่นถึงได้เลเวล5นะ
เล่นแป๊บเดียว
แป๊บเดียว กี่นาทีล่ะ
ไม่แน่ใจ
เออไม่แน่ใจ
ยินดีต้อนรับ
สำหรับคนที่จะมาเล่นนะฮะ ก็ อะไรวะ เข้าเซิร์ฟอาจจะยากนิดนึงนะ
อืม
ช่วงเปิด Open Beta นี่อาจจะเข้ายาก
โค้ดเบต้านี่โอ้ย
ขนาด คิลเลอร์คาวยังเข้าเป็นชั่วโมงเลย
ไงรอคนนี้ก่อน เขาอยู่
อะไรอ่ะ คุณ เจ้าเป็นใคร เจ้าเข้ามาในปาร์ตี้ข้าได้ยังไง ไหนอ่ะ อ้าว ไปไหนแล้ว
UATPK มันใส่ตัวอักษรพิเศษได้ไหม
ไม่ได้
โอเคก็ปกติ
โอ้โห รับของขวัญเลย
รอ 405คน 399โอ้ว้าว
รับของขวัญเลย นี่อะไรวะเนี่ย แม่ อะไรวะ ทำลายไม่ได้ ใช่ได้ถึง
อ๋อ ไป แล้วก็เนสนั่น
เออทำไม
เออมีคนขอมาร่วมนั้นแล้ว
แล้วมึงอยู่ไหน
มึงอะไรอยู่ไหนกูเห็นมึง
เอ้ ย
อยู่หน้าวาร์ปเนี่ย
นาวาใช่ไหม
เออ
359คนอีกแล้ว
อ๋อไหนอะ
เนี่ย
มีคนขอร่วม quest โอเคโอเค
เข้าไปเลย
ไปทำ quest เถอะ ขาดอีกคนนึง ไปเรียกมาก่อน เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ใครว่าเข้ามาจอย quest สองคนเนี่ย
ไม่เลย
แฮกเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ ข้าจะเข้าไปได้ยังไงเมื่อ พวกนั้นมันไม่มา คลิกไปเลย
มานี่มานี่ไหม
คลิกคลิกคลิก คลิกไปเลย
ไม่ต้องคุยกับมันนะ บอกไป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 ประตูมา
อี คลิกเถอะ เสียเวลา
เฮ้ย วับ
ไปวาร์ปไปอีกคนนึงอะ
คนนึงชื่อ เล่นตัวผู้หญิงอยู่
เออมันอยู่ไหนแล้ววะ
เนี่ยมาละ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 
Lady โอเค Lady go
ไป ตกลงเออแล้วไม่ยอม listen call กับกู
อ้าวเพราะกูไม่รู้อ่ะ
กูต้องไปกด
อ้าวนี้หยุดถ่ายหรือยังวะเนี่ย
ไม่ก็มึงก็ดึง มาเลยถ้าไม่ยอม ฮะ
มันไม่ขึ้นไอ rate มาให้แล้วอะ มันไม่ขึ้น <coughs> มันไม่ขึ้นตัวเลขมาให้แล้วอะ ของข้าต้องไปฝั่งนี้
ไอ้พวกนี้ไปทางนั้นนะไอ้พวกนี้ไปทางนั้น
ก็ข้ามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ไปไปไปทำ
ข้าจะไปฝั่งนี้
quest ได้มันก่อนนะไปทำ quest ได้มันก่อนไป
เฮ้ย เข้าไม่ได้เว้ย
เรื่องของมึง
แป๊บเดียวเอง ไปไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ
359ค้างเลย มันจะออกกันไหม359คนเนี่ย
ไม่เว้ยมันไม่ได้ออกมันเข้ากันนะนะ
normal
มันกำลังรออยู่
ก็นี่มันรอในการเข้าไอ้พวกที่หายไปมันเข้า
จำนวนคนรอ
เฮ้ยไอ้กายมันไม่ขึ้นไอ้ตัวเลขมาแล้วอะมันหายไปเลย
กด F5 ด้วยกด F5 ดู
กดทำไมอะ
มันจะมีปุ่มซ่อนตัวเลขไง F12 อ่ะ F12 คือปุ่มซ่อนตัวเลข
จริงเหรอ
จริง
โอ้ยเก็บก่อนเดินช้า
ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ทำไม ถ่ายอยู่ทำไมขวานเท่
เนี่ย
เท่อยู่คนเดียวเลย
เมื่อกี้ไปกินยำวุ้นเส้นนะครับ
อืมอืม
โด
อร่อยมาก
เฮ้ยกูมี
ว่าไป
skill ใหม่แล้วดู ยอ
อยู่อะไร
ไม่แรงเลยแต่วะ นี่ เฮ้ยกระโดดทับแอะ มาจบคลิปก่อนดีกว่าเนาะ
โอเค
โอเคครับก็ไม่มีอะไรนะก็ระบบมันก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเคฮะอย่าลืมมาเล่นนะครับ Dragon Nest ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ